ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีน้องๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับคลิปนี้เนี่ยทางผมเองนะครับทางช่องของเรามีรหัสฟีฟายมาขายกันอีกแล้วนะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ราคาถูกอีกหนึ่งตัวนะครับผม มีทางด้านของปืนที่แบบ ลงแรงได้เลยนะแบบปืนดีๆนะครับผมปืนแบบ แรๆแบบถูกๆแบบ ที่แบบหลายคนอยากได้นะครับบางคนไอดีหลักยังไม่มีเลยนะ ตัวนี้นะครับผมเลเวลอยู่ที่ห้าสิบหกเดี๋ยวเรามาพูดถึงว่าใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด ตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับดังนั้นดูให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อทุก ไอ ดีนะครับ สำหรับใครที่โอเคแล้วนะครับติดต่อได้ทางเพจเท่านั้นนะครับคลิปนี้มีหนึ่งตัวนะครับผม รับประกันทุก ไอ ดี นะครับผมเรายกให้ทั้งอีเมล อ่าตัวเป็นตัวอีเมลเครื่องไปเลยนะครับผมโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับผมปล่อยนะครับผมอยู่ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแต่ ถ้าใครงบขาดจริงๆนะครับแบบ นิดเดียวนะครับผมแบบย้ำนะว่านิดเดียวคุณสามารถทักแชทมา เพื่อขอลดได้นะครับแต่ต้องติดตามช่องรองของเราด้วยนะครับผมถึงจะลดให้ นะครับอืมก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกันนะครับกดติดตามให้ก็ลดให้ได้นิดหน่อยนะ ไม่ได้เยอะแบบ สามสี่ร้อย ประมาณนั้นไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับนิดหน่อยจริงๆลองทักมาดูได้ แต่ถ้าใครงบพร้อมแล้วซื้อเลยครับผมแนะนำตัวนี้ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า โอเค สี่เก้าเก้า ตัวนี้นะครับมีอะไรให้คุณบ้างอย่างแรกเลย ตัวนี้เลเวลห้าสิบหกครับอยู่แรงแดง สามพันสองร้อย นะครับแต้ม ต่างๆประมาณนี้นะครับ อ่าไปดูทางด้านของตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ ตัวละครที่มีอยู่ประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ไปดูการแต่งตัวการแต่งตัวของตัวละครนะครับมีเซตอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับเซตที่มีนะครับในตัวนี้นะครับ นี่ชุดนี้เท่มาก นี่ครับ นี่ครับชุดแบบดูดีเลยนะ มีหลายเซตให้คุณใส่เลยนี่เซตอ่าแบบโบราณโบราณ นี่ชมพูแหวว แล้วก็พวกอื่นๆนะครับ อืมคนป่า หัวแดงครับผมตัวนี้ไม่มีหัวขาวนะอันนี้เป็นมัมมี่ หน้ากาก มีโอ้โหอะไรเนี่ยฮัก <laughs> ทอเหรอ ฮักทออะไรสักอย่างแหละ โอ้โหปาลาดิน มันตัวอะไรวะตัวเขียวๆฮักดิใช่ไหม นี่ฮะเฟี้ยว หน้ากากแดง โอ้โห <laughs> ไอเอเลี่ยนก็มีเนาะชุดนี้ครับโคตรเฟี้ยวเลย อืม มีเยอะนะทุกคนมันถึงถึงแบบสีทองจะไม่เยอะแต่ต้องบอกว่าชุดชุดชุดสีม่วงนี่ก็เยอะอยู่นะที่แบบดีๆครับ เยอะจริงเยอะจริง ผมว่าคุ้มเลยนะ คุณได้ชุดในระดับนี้แล้วก็แบบ ของนะครับที่จะมีพวกปืนอีกอะไรอีก อ่ะตัวผู้ชายครับเอามาดูเสื้อนะ ผมจะไปแบบเร็วๆแล้วกันเผื่อบางคนอยากดูเร็วๆโอ้โห ชุดนี้มีเสื้ออะไรสักกล้ามล่ะ ชุดเอเลี่ยน <laughs> เสื้ออะไรเนี่ยโคตรเท่เลย เสื้อเยอะอยู่นะ สำหรับตัวผู้ชาย โอ้โหเยอะจริงเยอะจริงเนี่ยประมาณนี้ กางเกงครับ กางเกงผมถือว่าเยอะนะ ถ้าดูรวมๆแล้วนะครับ นี่ไอดีแลๆไปเลยคุณได้รับแบบนี้นะถ้าคุณซื้อในราคาสี่เก้าเก้าราคาถูกมากครับ นี่ครับ กล่องครับผมประมาณนี้ อ่ะไปดูตัวผู้หญิง ของตัวผู้หญิงก็ มีในระดับหนึ่ง เฟี้ยวโอ้โห มัมมี่ คุณตำรวจ <laughs> หน้ากาก เสื้อผ้าครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยครับผมเสื้อให้ดูว่ามันเยอะนะ นี่ครับ กระโปรงอะไรต่างๆรองเท้า ประมาณนี้ แล้วก็ชุดรวมครับ ต่อไปนะครับเป็นทางด้านของอ่าการแต่งตัวแล้วก็คู่ต่อเนาะ คู่หูครับก็ประมาณนี้เลยที่มีให้นะครับ อืมประมาณนี้มงหมีมีฮะ อ่า skin นง skin นก ต่อไปคอลเลกชันละกันไปดู คอลเลกชันท่าทางครับผม มี ถ้าประมาณมีปาดคอด้วยนะครับแล้วก็นี่ ถ่ายแรงแชะ นี่ครับบูย่านี่เฟี้ยวท่านี้ ถ้ามอบดอกไม้ถ้าแบบ เข้าชาร์ปเบบี้ชาร์คครับก็มี อ่ะลำไทยต่างๆแดบอ่ะประมาณนี้เมชั่นสกายวิง กระเป๋าสะพาย ประมาณนี้ครับ กล่องดวงใจ นี่ฮะ พาหนะรถครับ นี่ครับ มีทุกคันนะ skin รถ แต่ไม่ครบทุก skin เท่านั้นเอง ทางด้านของบอร์ด นี่เฟี้ยวเลย skin ดาบ โอ้โห อย่างเท่ แลๆเลยนะครับ ร่มชูชีพพื้นหลัง รูปภาพ แล้วก็ ตา ต่อไปทางด้านของอาวุธครับ อ่ะ ความคุ้มของ ไอ ดี นี้มีอะไรบ้างอาวุธ skin เอ็ม สิบสี่ ครับ เอ เค มังกรตัวนี้สีขาวนะครับ ดีมากนะครับผม ไม่ต่างกับ เอ เค มังกรเลเวลเจ็ดเลยนะครับผม ตัวนี้เจาะ ice wall แรงมากครับผม เหมือนกันเดะเลยครับผม ตัวนี้ถาวรมีให้นะ อืม เอ็ม สิบสี่ สกาเขียวมีให้ครับ ตัวนี้ อ่า ฟาร์มาร์ก็มี skin นะครับ ถาวร เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตัวนี้อีกแล้วตัวฉลามนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับผม ตัวนี้ตัวฉลามนะครับ แล้วก็ ตัวดำตัวนี้ เมื่อกี้วิดีโอหลุดอีกแล้ว แล้วก็ เอ็น เก้าสี่ ก็มีครับ อาร์ จี อ่ะ ประมาณนี้ เอส เค เอส ครับ อืม ประมาณนี้ skin ยู เอ็ม พี มี skin เอ็ม พี ไฟว์ ครับผม วี เอส เอส มีถาวรนะครับ พี สี่สิบ มีสองกระบอก พี เก้าสิบ ไม่มีฮะ ซองครับผมทางด้านมีทางด้านซองไฟด้วยเนาะ ตอนนี้ครับผมคุ้มแน่นอนได้ซองไฟตอนนี้ดีมาก สเปซมี skin แล้วก็มีซองดีแท็กนะครับผมตัวนี้นี่หลายบาทเด้อเติมนะครับผม หลายบาทมากครับซองดีแท็กนะครับผม มันเพิ่ม damage ด้วยเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม ซองห่วงแรงแรงอยู่แล้วจะเพิ่ม damage นี่ดีมากครับตัวนี้หลายคนอยากได้ อ่า แล้วก็ skin พวก snipe ไม่มีนะ มีแต่มีแต้มไม่เป็นแลกอ่า Barrett อยู่ พวกปืนพกครับ กระทะมี มีดมี เบสบอลมี กาทานะก็มีให้ครับ กาทานะ กาทานะนั่นแหละ อ่ะ เกียร์ไม่มี หมัดไม่มี ระเบิดมีครับผม ไอวอลมี มีตัวนี้ด้วย ไอวอลครับผม ตัวนี้สวยมาก ผมใช้อยู่ตัวนี้ ไอ ดี ไอ ดี ที่ผมเล่นเนาะ แล้วก็หน้าไม้ อ่า เอ็ม เจ็ดเก้า แล้วก็ปืนอะไรไม่รู้ <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ ใครสนใจตัวนี้ ติดต่อได้ทางเพจเลยนะครับผม ลิงก์ด้านล่างคลิปสถานะสินค้า ด้านล่างคลิปว่าออกแล้วไม่ออกนะครับ ตัวนี้ติดต่อได้ครับผม ใครสนใจ สำหรับใครอยากฝากขายนะครับ ก็ทักเพจได้เหมือนกันนะครับ ค่าฝากขายอยู่ที่ ไอ ดี ละห้าสิบบาท นะครับผม ประมาณนี้ครับผม ลาไปก่อนครับผม